<laughs> มาใหม่เด้อบานเด้อเอาไหมเอาไหม มาอีกแล้ว บ่ยอมแพ้เด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่ยอมแพ้เด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้บ่ยอมแพ้มื้อนี้เดี๋ยวเอาลิงก์วางก่อน ตั้งเวทีก่อน ขึ้นบ่คอมเมนต์ ขึ้นแล้วแม่นบ่ มาเด้อบาดนี้เอาไหมเอาไหม <laughs> บ่ยอมแพ้เด้อมื้อนี้จังใดก็บ่ยอมแพ้ ตกมาแล้วก็สร้างเวทีใหม่มื้อนี้เอา ขอโทษเด้อว่าหันขอตกขอตกกับตกเวทีพี่แดง ตกเวทีตกเวทีเอาไหมเอาไหมเอาไหมมาบัดนี้มา วางลิงก์ไว้ท่าแล้วเด้อบัด <laughs> เอาเอาไหมเอาไหมมาไหมมาไหม <laughs> โอ้ยนะจะเป็นจะเป็นนายอย่าของคัก บางหันตกหน้าที่อันตกเวทีออกไปเลยบางหัน เจอแล้วบัดนี้ <laughs> เศร้าเศร้าตกแล้วล่ะบัดนี้ อันนี้แล้ว เคลียร์กันเด้อ เคลียร์หากัน <laughs> อืมมาใหม่เด้อบัดมาใหม่ มาใหม่เด้อคุณพี่เด้อ <laughs> ตกเวตกเวทีนี้แล่นหนีกลางๆ <laughs> โทรศัพท์มันอันนี้โทรศัพท์มันตกห่านแม่ก็ยังว่า ขอโทษขออภัยหลายๆ เอาไหมเอาไหมมาร้องเพลงใหม่บัดนี้ <laughs> สปอนสปอนเซอร์ก็อุตส่าห์เข้ามาแม่นบ่ตกห่านตกเวทีแล่นหนีจากอันสปอนเซอร์เลยข่อย เอาไหมเอาไหมเด้อบันเด้อเข้ามาไหมบ่ตกบันมีแนวอันกำบังละบัดนี้ เห็นบ่เห็นอัน อันนี้บ่ <laughs> โอ้ยโอ้ยเนาะจะเป็นเหลียตนเจ้าของเด้เนาะ <laughs> ตกหัวเสียบหัวไงว่าใดคุณพี่
เจ้าอยู่ใส่อยู่เนี่ย
เปิดไมค์แล้วนี่ข่อยตกห่านข่อยขึ้นมาใหม่ล่ะ
เอาขึ้นมาไหมเจ้าเนี่ยเจ้าก็บ่ขึ้นมาหาข่อยข่อยลงบ่ได้เนี่ยค่ะเจ้าบ่ขึ้นมาหาข่อยแม่
<laughs> ขึ้นไปมองได้อีกล่ะ
เอาก็ขึ้นมาในหม่องเจ้าไล่ไว้น่ะเนาะข่อยถือข้างที่นี่อยู่ถ่าอยู่นี่แม่เจ้าสิหนีไปได้จังไดข่อยบ่ทันได้ลงแม่
ติอัน
ขึ้นมาหม่องเก่าข่อยเข้ามาช่องเจ้าน่ะเข้ามาช่องเจ้าของเราขึ้นมาหม่องมันไล่สดอยู่น่ะข่อยถ่าอยู่หม่องเก่าเจ้าสิไปขึ้นหม่องใหม่จังได
จักแล้วข่อยนึกว่าข่อยนึกว่ามันลงแล้วมันอันนั้นเบิดข่อย
ไปบ่ลงได้ล่ะข่อยลงบ่ทันได้เพราะว่าเจ้าข้างอยู่นี่เจ้าขึ้นมาทางไม้ทางเก่านี่
โอ้ยข่อยขึ้นมาหมองไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดอันใหม่ขึ้นอันใหม่
เออเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนให้ข่อยลงอันนี้ก่อนซั่น
เอาเจ้าสิขึ้นมาอย่างทางนี้มีคนถ่ายอยู่ในหม้องเก่าหันมันขึ้นง่ายสิตายแม่ห่วย
ก็ยังว่าขึ้นบ่เป็นก็ยังว่าเดี๋ยวเจ้าเจ้าถาซะก่อนให้ข่อยเอาเจ้าของลงช่องนี้ก่อนข่อยเปิดใหม่อีกแหม
เจ้าไปเปิดไมค์ให้ยังขึ้นมาหม้องเก่า
ก็ยังว่าขึ้นบ่เป็นเดี๋ยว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 อ่อนให้เวลาให้ข่อยอันปิดปิดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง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 ก่อนให้เจ้าลงไปแล้วให้เจ้าออกมาแล้วให้เจ้าเข้ามาช่องเจ้าของช่องเจ้าของเราจะสิเห็นไลฟ์สดเห็นไลฟ์สดแล้วเจ้าหาลิงก์หาลิงก์แล้วเจ้าก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วมันสิเห็นรูปเจ้าของอยู่หันแล้วก็
เออ
add เจ้าของขึ้นมา
อ๋อโอเออโอเคเดี๋ยวให้ข่อยลงช่องนี้ก่อนข่อยเปิดมาใหม่อีกช่องหนึงเลยนี่
ได้บ่ เออมันบ่มีผู้ใด add เจ้าขึ้นได้เจ้าเจ้าของขึ้นมาเองขึ้นมาตามลิงก์มาตามลิงก์แล้วมันสิเห็นรูปเจ้าของเงาๆอยู่
เออ เออ
พอเห็นเจ้าของเงาๆอยู่ก็ add ขึ้น add add เข้าสู่สตูดิโอคือเจ้า add คนอื่นเข้านะเห็นบ่เป็นเป็นรูปแบบนั้นล่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวก็ก่อนบัดนี้ให้หนูจบอันนี้ก่อนอันนี้หนูขึ้นมานั่งไล่ใหม่อีกเด้นี่
โอ้ ชั่วโมงกับถ่าอยู่ว่าสันแม่เงือดไหล
เอาเอาทาทาทาใจเย็นๆขึ้นมาอีกซองหนึ่งต่างหากแม่นี่แม่มานั่งเบ้าอยู่ผู้เดียวนี่
อ้าวเงือดไหล
ก็ยังว่า
เจ้าขึ้นไปเงือดไหลแท้
จักแล้วเขานึกว่ามันตกลงแล้วมันสิลงเลยโอเคเดี๋ยว
บ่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 เจ้าต้องกลับขึ้นมาหาข่อยได้ผู้ข่อยถ่ายอยู่
เอาเจ้าถ่ายอยู่หันเดี๋ยวให้ให้ข่อยอันนี้กันเดี๋ยวค่อยๆไปเด้อโอเค
เออเออ
ให้ข่อยลงก่อน
เออเออเออ